ภายใต้ความเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศอย่างอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครที่เต็มไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่แม้จะมุ่งพัฒนาเมืองมุ่งสร้างตัวเลข GDP แต่พื้นที่แห่งนี้กลับไม่เคยมองข้ามความทุกข์ยากเดือดร้อนของชีวิตคนเล็กๆที่ซุกซ่อนอยู่ตามซอกหลืบต่างๆในเมืองใหญ่ เพราะที่นี่มีทีมพชอ.กระทุ่มแบนที่เกิดจากการผสานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันระดมแรงกายแรงใจ กำลังทรัพย์กำลังความคิดความสามารถเข้ามาช่วยกันเติมเต็มคุณภาพชีวิตกลุ่มคนเปราะบาง
คำว่าผู้เปราะบางทางสังคมเนี่ยทุกกระทรวงสามารถลงมาดำเนินการได้ทั้งหมดไม่ใช่ว่าทางสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพอย่างเดียวเราไม่อยากใช้เป็น ในเรื่องของการเจ็บป่วย เราก็เลยใช้คำว่าผู้เปราะบางทางสังคมอาจจะประกอบไปด้วยผู้สูงอายุผู้ถูกทอดทิ้งคนจนผู้พิการทุกกระทรวงก็เลยสามารถลงมาดำเนินการช่วยเหลือกันได้ทั้งหมดนะครับ
ซึ่งหัวใจของความเข้มแข็งของที่นี่คือการสร้างระบบกลไกพชอ.ที่มั่นคงแข็งแรง ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและแก้ปัญหาสังคมได้ในทุกมิติซึ่งที่ผ่านมาที่นี่ใช้แก้ปัญหาอุบัติเหตุ ปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจนได้ผลเป็นรูปธรรมที่น่าพอใจ แม้กระทั่งในยามสถานการณ์โควิด ที่อำเภอกระทุ่มแบนต้องรับศึกหนักแต่ก็สามารถรับมือและผ่านพ้นวิกฤตมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็เป็นเพราะการสร้างวัฒนธรรมหลอมรวมเป็นหนึ่งไม่ว่าจะมาจากภาคส่วนไหนก็สามารถทำงานสอดประสานเป็นเนื้อเดียวกันร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันเป็นเจ้าของมีการกำหนดเป้าหมายและแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนและลงมือทำด้วยความเข้าใจเข้าถึงโดยมีสาธารณสุขอำเภอเป็นศูนย์กลางอันสำคัญที่คอยกำกับติดตามงานจากทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ก็พอเข้ามารับตำแหน่งที่กระทุ่มแบนเนี่ยก็เห็นพชอ.เขามีความเข้มแข็งนะเราก็ พยายามจะสานต่อในสิ่งที่เขาทำไว้ดีแล้วเนี่ยแล้วก็คิด สิ่งที่ดีที่มันสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เพิ่มเติมเนี่ยก็พยายามจะช่วยพยายามที่จะกำชับพยายามที่จะขับเคลื่อนต่อคือต้องให้รวดเร็วมากกว่านี้สไตล์ผมก็คงจะประมาณว่ารวดเร็วทันทีไม่รีรอนะอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องความเป็นความตายต้องรีบทำเพราะว่าเวลามันไม่รอใครนะในเรื่อง คุณภาพชีวิตนะ
นั่นจึงทำให้ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาที่นี่จึงเกิดภาพขององคาพยพที่ร่วมกันลงไปดูแลใส่ใจคุณภาพชีวิตในทุกมิติ เจ็บป่วยก็มีทีมเชิงรุกเข้าไปดูแลสุขภาพ ไม่มีคนดูแลก็มีทีมเข้าไปช่วยดูแลถึงที่บ้าน สภาพความเป็นอยู่ย่ำแย่ก็เข้าไปช่วยกันซ่อมแซมปรับปรุงสภาพบ้านและหากขาดสิ่งไหนก็พร้อมเข้าไปเติมเต็ม
แต่ปกติก็จะมาทุกเดือนมาเป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ยจะมาทุกเดือนเขาดูแล้วคือดูไม่เราไม่โดนทอดทิ้งอ่ะไม่โดดเดี่ยว
ดีใจมากๆเลยตื้นตันแบบเราไม่มีใครเนาะ พอมาเจอคนช่วยเงี้ย ป้าก็ตื้นตัน มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยแล้วก็ ทุกคนเลยที่มาเนี่ยป้าขอบคุณมากที่มาช่วย
กระทั่งในยามเดือดร้อนเรื่องสิทธิ์ต่างๆไม่สะดวกเดินทางก็มีทีมลงไปดูแลถึงที่บ้านอย่างเช่นการทำบัตรประชาชนดำเนินการเพื่อให้ได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึง และที่สำคัญยังจัดตั้งกองทุนพชอ.กระทุ่มแบนเพื่ออุดช่องโหว่ของความล่าช้าไม่มีงบประมาณเพื่อทำให้การดูแลชีวิตนั้นรวดเร็วและทันท่วงทียิ่งขึ้น
ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยผมคิดว่าจะมีคำสองคำใหญ่ๆอยู่สองคำในเรื่องของคำว่าในเรื่องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของทางมหาดไทยนะครับอันที่สองคือในเรื่องของสุขภาวะอันนี้เป็นด้านของสาธารณสุขนะครับสองคำนี้บวกกันเนี่ยคุณภาพชีวิตจะต้องเปลี่ยนคุณภาพชีวิตเขาต้องดีขึ้นแน่นอน
ซึ่งภาพความงดงามเหล่านี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่การสร้างภาพแต่เป็นภาพที่ทุกคนช่วยกันสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงและเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องยาวนาน นี่จึงทำให้พื้นที่กระทุ่มแบนไม่ว่าจะมีการผลัดเปลี่ยนหัวโขนเปลี่ยนทีมทำงานแต่ก็ยังสามารถหยัดยืนรักษาอุดมการณ์คนกระทุ่มแบนไม่ทอดทิ้งใครได้จนถึงปัจจุบัน